สวัสดีครับผมมาจากทีมงานชัยวัวชนแดนใต้นะครับ เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านเขา บ้านนาทรายนะครับ ที่ทำการชนในวันที่ สิบแปด ตุลานี้นะครับ เอ่อระหว่างโคโนตแซนซิ่งจอมลาวีหรือเจ้าบังเอิญนะครับพบกับโคฟาวันไม่ซิงเขาขาย หรือจมูกข้าวนะครับชิงเงินรางวัลกันที่หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นบาทนะครับ สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับอยู่บิ๊กครับผม
พี่มาจากใครไหนครับ
กายโคกับนั่นเดียวพรมขีรีครับผม
งวดตรงนี้เฉยเลยครับพี่
โนตแซนซิ่งจอมราวีครับผมบังเอิญครับ
โน้ตแซงซิ่งโน้ตแซงซิ่งจอมลาวีหรือเจ้าบังเอิญนะครับ
ครับ
เข้าอายุกี่ปีแล้วครับ
ประมาณเจ็ดปีครับผม
พี่พอจะทราบไหมครับว่าเขาเป็นทายาทของตัวไหน
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ไม่ทราบนะครับเขาชนมากี่ครั้งแล้วครับพี่
สามคนครับผม
สามครั้งแล้วนะครับล่าสุดชนะที่ไหนมาครับ
หน้าไส้ครับผม
ชนะที่นาซายนี้นะครับ
ครับ
ตอนนั้นใช้เวลากี่นาทีครับพี่
ประมาณสิบเจ็ดนาทีครับพี่
สิบเจ็ดนาทีนะครับวิชาทางชนเป็นแบบไหนครับ
ประเภทรุ่นอย่างเดียวครับผม
รุ่นอย่างเดียว
ครับ
ตอนนี้พี่ถือว่างัวของผีสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ประมาณเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผม
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึงวันชนก็คือเต็มร้อยนะครับ
เต็มร้อยครับผม
เพื่อเกินนี้นะครับให้ผีฟ้าและถึง เอฟ ซี หรือผู้ติดตามทางบ้านนะครับ
กว่า จุ่มกว่าเกียร์ในวันที่ที่แปดนะครับกูกนะครับโน้ตเซตติ้งจอบราวีครับผมบังเอิญครับ
ให้มาช่วยเชียร์เจ้าบังเอิญกันเยอะๆนะครับ
ครับผม
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับครั้งนี้ขอให้พี่โชคดีมีชัยเอาบิลเล่าขายนะครับ
ครับ
ครั้งหน้าผมจะไปเยี่ยมขอให้ในฟ้าเศรษฐีกดติดตามบนหลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ